วันพฤหัสที่หนึ่งสิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ในบูชาขอบพระคุณในวันนี้เราเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วนะครับ เป็นเดือนที่แปดของปี และเราได้ระลึกถึงนักบุญอัลฟองโซ หรืออัลฟองซุส มารีเดรีกัวรีนะครับ ซึ่งเป็นบิชอปและเป็นนักปราชญ์ของพระศาสนาจักร ท่านมีชีวิตอยู่ในช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด และมีอายุอยู่เพียง เจ็ดสิบสอง ปีนะครับ ท่านเป็นองค์อุปถัมภ์ของนักเทววิทยาทางด้านจริยธรรม เป็นองค์อุปถัมภ์ของบรรดาฆราวาสผู้ที่ทำงานด้วยน้ำพักน้ำแรง ท่านเป็นชาวอิตาเลียนนะครับ ที่เกิดใกล้ๆเมืองเนเปิลที่หรือว่าเมืองนาโปลีนั่นเอง เป็นลูกชายคนโตในพี่น้องทั้งหมดเจ็ดคนนะครับ เรื่องราวของอานักบุญอัลฟองโซหรืออัลฟองซุสนั้น ก็พ่อได้เล่าให้ฟังทุกปีเลยนะครับ ถ้ามีวันฉลอง แม้ว่าเราฟังซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่ก็เป็นเรื่องราวที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจทำให้เราคิดถึงนักบุญผู้ยิ่งใหญ่อีกองค์หนึ่งคือท่านนี้นะครับ อัลฟองโซหรืออัลฟองซุส ที่เป็นชาวอิตาเลียน เป็นบิชอปของคาทอลิก เป็นนักเขียนทั้งโดยเฉพาะชีวิตฝ่ายจิต เป็นศิลปิน เป็นนักแต่งเพลง เป็นนักแต่งบทกวี เป็นนักกฎหมาย เป็นนักปรัชญา เป็นนักเทววิทยา และเป็นผู้ตั้งคณะนักบวชคณะพระมหาไถ่นะครับ ในการศึกษาในวัยเยาว์นั้น ท่านเคยเคยเป็นทหารม้า เพราะว่าบิดาของท่านใฝ่ฝันที่อยากจะเห็นอัลฟองโซได้มียศเป็นนายทหารผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าว่าท่านไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือว่าล้มเหลวเพราะว่าสายตาท่านไม่ดี แล้วก็เป็นโรคหืดหอบ บิดาจึงให้ไปเรียนทางด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยนครเนเปิลนะครับ และเมื่ออายุเพียง สิบหก ปีเท่านั้น ก็สามารถจบปริญญาเอกทางด้านกฎหมายบ้านเมือง และกฎหมายพระศาสนาจักร ซึ่งต้องถือว่าเป็นอัจฉริยะจริงๆนะครับ ท่านได้รับการศึกษาเหมือนลูกขุนนางทั่วไปนะครับ คืออามีการศึกษาที่ดีนะครับ แต่ว่าขณะเดียวกันท่านก็เป็นคนที่ศรัทธา เมื่ออายุ สิบแปด ปีนั้น ท่านเข้าร่วมเป็นสมาชิกในคณะภาดรภาพของพระแม่มารีผู้เมตตานะครับ ผู้ช่วยเหลือคนยากจน หรือผู้ที่ได้รับโรคร้ายต่างๆ และไม่อาจจะรักษาได้ ท่านจึงอาสาสมัครที่จะทำงานที่โรงพยาบาลช่วยเหลือบุคคลเหล่านี้ ท่านต้องถือว่าเป็นนักกฎหมาย ที่ประสบความสำเร็จมากๆแต่ในที่สุด ท่านก็ทิ้งตัดสินใจทิ้งอาชีพการเป็นนักกฎหมาย เพราะว่าเป็นอาชีพที่ ท่านคำนึงคำนึงพิจารณาดูแล้วเป็นอาชีพที่อยู่ในความเสี่ยงอยู่ในอันตรายเพราะจะทำวิญญาณของท่าน ไปสู่ความตายและไม่มีความสุขเลยนะครับตลอดระยะเวลาแปดปี ท่านชนะความคดีใหญ่ๆทุกคดี และต่อมามีเพียงหนึ่งคดีที่ท่านว่าความแล้วแพ้คดีนะครับจึงตัดสินใจทิ้งอาชีพเป็นนักกฎหมายอย่างเด็ดขาด และที่สำคัญที่สุดนั้นคือท่านได้ยินเสียงเรียกภายใน เรียกว่าเป็นกระแสเรียกนั่นเอง ก็คือให้ละทิ้งหนทางหรือแนวทางชีวิตแบบทางโลก และให้ถวายตัวเองแด่พระเจ้านะครับ และต่อมาท่านก็ มีความปรารถนาอย่างสูงที่จะเป็น พระสงฆ์อยากจะบวชเป็นบาทหลวงนะครับ ท่านจึงเข้าไปบวชในคณะ นักบุญฟิลิปเนรีแต่ว่า บิดานั้นห้ามเด็ดขาดนะครับเรียกว่ายากมากทีเดียว ต่อมาก็ได้ตกลงไปว่าอนุญาตให้ไปบวชได้แต่มีเงื่อนไขก็คือต้องพักที่บ้านของตัวเองไม่ให้ไปพักที่อารามหรือที่โรงสวดหรือสถานฝึกอบรมนะครับ และเมื่อท่านอายุสามสิบปีท่านจึงบวชเป็น คุณพ่อบาทหลวงนะครับได้เป็นพระสงฆ์นี่เอง ช่วงปีแรก ของชีวิตสงฆ์ท่านก็ทำงานอภิบาลกับคนที่ยากไร้ คนที่ยากจนทำงานกับ บรรดาเยาวชนที่เมืองนาโปลีหรือเนเปิลนั่นเอง ต่อมาก็ มีชื่อเสียงมากในการเป็นนักเทศนะครับเพราะท่านเทศแบบเรียบง่าย และทุกคนเข้าใจในบทเทศสามารถนำไปปฏิบัติได้นะครับ อย่างไรก็ตาม ท่านก็ มีความทุกข์ทรมานเป็นการส่วนตัวนะครับเพราะว่า มโนธรรมท่านอ่อนไหวอย่างสุดๆเลยเพราะกลัวทุกสิ่งทุกอย่างกลัวเรื่องบาปกลัวเรื่องเล็กๆน้อยๆกลัวจะทำผิดในชีวิตอันนี้แหละ เป็นสิ่งที่รบกวน ชีวิตของท่านนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าท่านจึงละทิ้งครอบครัว ไปชีวิต ใช้ชีวิตอยู่กับ กลุ่มชนชาวจีนนะครับที่นั่นที่นโปลีนั้นมีสถาบันชุมชนชาวจีนอาศัยอยู่และนี่จึงเป็นการเริ่มต้น ประสบการณ์แห่งการเป็นธรรมทูตนะครับ ให้ความสนใจแก่คนที่ยากจนมากๆเลยนี่แหละเป็นสิ่งที่อัลฟองโซ ได้กระทำนะครับ และโดยเฉพาะท่านช่วยเหลือบุคคลที่เคราะห์ร้ายจากภัยธรรมชาติต่างๆนานาเลยนะครับ ในช่วงนั้นเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ท่านก็สละชีวิตที่ได้ไปช่วยบุคคลที่ประสบภัยทั้งหลาย และที่นั่นเองท่านก็ได้เห็นนิมิต พระแม่มารี ที่ในประจักษ์มาปรากฏองค์มาในเด็กสาวอายุประมาณ สิบสี่ ปีนะครับ ที่สวมผ้าคลุมศีรษะสีขาวนะครับ ท่านจึงเข้าใจว่าเป็นพระแม่มารีที่ที่ได้มาบอกถึงแนวทางการเจริญชีวิตต่างๆนานาของท่านนะครับ และท่านก็ได้เริ่มต้นอยากจะเป็นชีวิตธรรมทูตอย่างเต็มเต็มที่เลยนะครับ ในปีคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ท่านจึงตั้งคณะนักบวชคือคณะพระมหาไถ่นะครับ แล้วในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ท่านได้ถูกเลือกให้เป็นบิชอปของสังฆมณฑลนักบุญอากาธาดิโกตีนะครับ และปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด นั้นท่านมรณภาพนะครับ เป็นบุคคลที่ สายตา สูญเสียการมองเห็นนะครับ และก็หูหนวก ในชีวิตของท่านท่านเขียนหนังสือไว้มากมายทีเดียวนะครับ ที่หนังสือที่ดังๆอย่างน้อยมี หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เล่ม เกี่ยวกับชีวิตฝ่ายจิตชีวิตภายในชีวิตทางด้านเทววิทยา และหนังสือเหล่านี้ถูกแปลเป็นภาษาต่างๆนะครับ อย่างน้อยทั้งภาษาท้องถิ่นภาษาที่คนรู้จักทั่วโลกนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบสอง ภาษา และถูกตีพิมพ์อย่างน้อยนะครับ ถึง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ครั้งทีเดียว นี่เป็นประวัติย่อๆของนักบุญอัลฟองโซผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ตั้ง คณะสงฆ์คณะนักบวชพระมหาไถ่นะครับ อันนี้พ่อก็เลยอยากจะนำเกร็ดประวัติของท่านมาเล่าให้ฟังเท่าที่จำได้ จึงขอแสดงความยินดีกับคณะนักบวชพระมหาไถ่ที่เรามีอยู่ทำงานในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ข้อคิดข้อรำพึงที่สำคัญที่เราน่าจะมาไต่ตรองก็คือของเจเรมีบทที่ สิบแปด ข้อที่หนึ่งถึงข้อหก เป็นบท บทอ่านที่น่าประทับใจ และเป็นบทอ่านที่มีชื่อเสียงมาก อย่าลืมนะครับ ประกาศกเจเรมีนั้นเป็นนักเทศน์ นักสอนคำสอน และท่านก็สามารถที่จะใช้สิ่งที่อยู่ต่อหน้าท่าน ที่จะอธิบายสิ่งต่างๆของสภาพความเป็นจริงของชีวิตเรานะครับ ในช่วงนั้นชาวยิวที่อยู่เยรูซาเล็มนั้นเป็นพวกที่หัวดื้อหัวแข็ง เป็นคนที่แบบไม่เชื่อฟังใครเลย ละทิ้งพระเจ้า แล้วละเลยแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งพวกเขาเลย ก็เลยส่งประกาศกเจเรมีมาเทศมาสอน และวันนี้พระเจ้าก็นำเจเรมีไปที่โรงงานที่ช่างปั้นหม้อด้วยดินเหนียวนะครับ และเจเรมีจึงถือโอกาสนั้นแหละที่จะใช้ คำสอนจากการปั้นหม้อจากดินเหนียวนั้น เจเรมีได้สอนชาวชาวยิวที่หัวรั้นหัวดื้อว่าพระเจ้านั้น ก็เปรียบเสมือนชาวยิวเนี่ยแหละเป็นสภาพของ ดินเหนียวนะครับและ เป็นอยู่ดินเหนียวที่อยู่ในมือ ในช่างปั้นหม้อที่กำลังทำงานอยู่ที่แป้นหมุนนั้น ฉะนั้น ดินเหนียวนั้นจะฝืนไม่ได้เลย ถ้าฝืนแป้นหมุนหรือว่าฝืนมือของช่างปั้นหม้อนั้นก็จะเสียรูปใช้การไม่ได้อันนี้เป็นภาพที่มองเห็นอย่างชัดเจนนะครับก็เปรียบเสมือนว่าชีวิตเราแต่ละคนนั้นเราก็เป็นสภาพเหมือนกับดินเหนียวนั่นเองเป็นดินที่ไร้ค่าก้อนหนึ่งแต่ทว่าดินนี้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระองค์ จะปั้นเราเป็นอะไรก็ได้พระองค์นั้นต้องการที่จะสร้างเราและกำหนดให้ชีวิตเราเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พระประสงค์ของพระองค์ถ้าเราฝืนชะตาชีวิตฝืนชะตาสวรรค์นั้นก็ย่อมเป็นไปไม่ได้ก็จะเสียรูปเสียทรงจะบิดเบี้ยวไปนะครับแต่พระเจ้าก็ได้เตือนเตือนเราเตือนชาวยิวนะว่าว่าพระองค์เป็น เจ้าของ เป็นเจ้าของโรงงานช่างปั้นหม้อและเป็นช่างปั้นหม้อเองพระองค์ทำไมจะปั้นให้ออกมารูปทรงที่สวยงามไม่ได้เชียวหรือฉะนั้นเราก็พระองค์ได้เตือนเรานะครับว่าพงพันธุ์ชาวยิวเอ๋ยชาวอิสราเอลเอ๋ย เราจะทำกับเจ้าอย่างช่างปั้นปั้นหม้อนี้ไม่ได้หรือ นี่พระเจ้าเป็นผู้ตรัสนะครับ เราเหมือนกับดินเหนียวที่อยู่ในมือช่างปั้นหม้ออย่างไรเราทั้งหลายก็อยู่ในมือของพระองค์อย่างนั้นนะครับฉะนั้น เราจะเห็นว่าดินเหนียวนั้นจะเป็นดินที่ บริสุทธิ์เหมือนกับไม่มีอะไรเจือปนไม่มีเศษกรวดเศษหินเศษทรายเจือปนฉะนั้นต้องเอาออกถึงจะปั้นได้นะครับชีวิตคนเราก็เหมือนกันถ้าเราชีวิตเต็มไปด้วย ขยะเต็มไปด้วย สิ่งโสโครกถ้าชีวิตเราเต็มไปด้วยกรวดด้วยทรายด้วยหินที่มันมาปะปนอยู่ในดินเหนียวก็ทำให้ช่างปั้นหม้อนั้นปั้นไม่ได้นะครับเสียรูปทรงแล้วก็ออกมานั้นไม่มีคุณค่าอะไรคือถ้าเผาไปแล้วก็แตกฉะนั้นเราประการแรกเราจำเป็นที่จะต้องอ่อนน้อมที่จะต้องฟังที่จะต้องขจัดสิ่งโสโครกที่เป็นกรวดเป็นหินเป็นทราย นิสัยที่ไม่ดีต่างๆของเรา ให้ออกจากดินเหนียวให้หมดนะครับชีวิตเราจึงบริสุทธิ์ผุดผ่องนี่เป็นข้อคิดสำหรับเราในพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราผ่านทางประกาศกเจเรมีเราจึงต้องวอนขอพระองค์นับขอพระองค์ได้ใช้เราเถอะขอพระองค์ได้หยิบดินเหนียวเราเถอะดินเหนียวคือชีวิตเรานี่เถอะขอพระองค์ได้ปั้นเราเถอะ นะครับฉะนั้นเราต้องมอบชีวิตของเราให้อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าที่พระองค์อยากจะปั้นเราเป็นอะไรก็ได้นะครับวันนี้พ่อก็เลยเลือกรูปต่างๆมากมายที่เป็นภาชนะที่ปั้นด้วยดินเหนียวอยู่ในมือของช่างปั้น นะครับก็คือเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้านั่นเอง วันนี้ในพระวรสารก็พระเยซูคริสต์ได้พูดต่อไปได้สอนต่อไปเกี่ยวกับเรื่องอาณาจักรสวรรค์ที่เปรียบได้เสมือนกับชาวประมงที่ลงอวนลากอวนในทะเลก็จะติดปลามาประเภทต่างๆมากมาย มีทั้งปลาที่มีคุณภาพและปลาที่ผอมแห้งปลาที่ไม่มีคุณภาพนะครับฉะนั้นพระเจ้าก็จะ เป็นแบบนี้ก็เหมือนพระศาสนาจักรนี้ก็เปิดสำหรับทุกๆคนแต่เราจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์โดยออโตเมติกหรืออัตโนมัตินะครับก็จะต้องเจริญชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าและเราจะต้องตัดสินใจเลือกการเจริญชีวิตที่ถูกต้องตามทำนองของธรรมในชีวิตด้วยฉะนั้นก็เปรียบเสมือนว่าพระเจ้าได้ให้โอกาสเราเหมือนกับเราเป็นปลานานาชนิดในทะเลที่อยู่ในอวนก็คืออยู่ในพระศาสนาจักร และและเป็นอวนใหญ่ทีเดียวสมาชิกพระศาสนาจักรทุกคนนั้น ก็นำหนทางไปสู่ความรอดและในชีวิตบั้นปลายที่สุดนั้นก็จะมีการคัดเลือกนะครับว่าปลาที่ชนิดดีมีคุณภาพกับปลาชนิดเลวที่ไม่มีคุณภาพเลยนะครับเป็นฉะนั้นในบั้นปลายชีวิตของเราเราก็จะถูกตัดสินลงโทษแบบนั้นนะครับทูตสวรรค์ก็จะคัดเลือก บุคคลดีบุคคลเลวต่างๆให้ออกเป็น สองกลุ่มด้วยกันนะครับจะเป็นแบบนี้ฉะนั้นเรายังมีโอกาสเรายังมีเวลาเราเจริญชีวิตในวันนี้แต่ละวันนั้นเราอย่าเสียเวลาไปโดยไร้ค่านะครับพระเจ้าให้โอกาสเราตลอดเวลาในพิธีบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามาและผู้ที่ได้ฟังเทศน์ฟังธรรมในวันนี้นะครับก็ขอให้แบบอย่างของนักบุญอัลฟองโซพระพรต่างๆที่ท่านได้รับนั้น มาสู่ชาวเราเช่นเดียวกันนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้อยากให้เราสะกิดใจว่าเราเป็นดินดินเหนียวที่มีกรวดมีหินมีทรายปะปนหรือไม่ และเราอ่อนน้อมที่อยู่อยู่ในมือของช่างปั้นหม้อหรือไม่นะครับนั่นก็คือเราต้องฟังพระประสงค์ของพระเจ้าในแต่ละวันว่าเสียงของพระองค์นั้นต้องการให้เราทำอะไรทำอย่างไรนะครับวันนี้พ่อก็ถวายบูชาขอบคุณ สำหรับดวงวิญญาณของสเตฟานโนพีรพันธ์คริสตปกครองนะครับที่ได้พักผ่อนตลอดนิรันดรกับพระเจ้านะครับและสำหรับผู้ที่ขอคำภาวนามา อุทิศแด่ดวงวิญญาณของบิดามารดาญาติพี่น้องบรรพบุรุษ ที่ไม่มีใครคิดถึง <coughs> นะครับก็ไม่ไม่เรายังมีผู้ไม่ประสงค์ออกนามในเจตนารมณ์ต่างๆอีกมากมายพ่อก็ ทำทำพิธีมิสซาตามที่ได้ ขอมานะครับ และนอกนั้นพ่อก็ไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับคนเจ็บคนป่วยทุกๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือผู้สูงวัยทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงพยาบาล และวันนี้ก็ภาวนาให้สมาชิกของนักบวชพระมหาไถ่ และภาวนาให้ สำหรับ กระแสเรียกสำหรับ จุดประสงค์ของพระสันตะปาปาภาวนาให้สำหรับบรรดาผู้นำประเทศบรรดานักการเมืองทั้งหลายนะครับพระสันตะปาปาต้องการที่จะ ให้นักการเมืองที่ดีก็ยังมีอยู่หลายคนนะครับที่สามารถที่จะช่วยเหลือประชากรของพระเจ้าได้ให้อยู่อย่างมีความสุขอยู่ในสันติสุขนะครับและพ่อภาวนาสำหรับบุคคลที่ใช้นามอุปถัมภ์ว่าอันฟองโซนะครับ และก็ภาวนาสำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งสิงหาคมและผู้ที่เกิดในเดือนสิงหาคมทุกๆท่าน และนอกนั้นเจตนารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่พี่น้องต้องการภาวนาขอพระเจ้าประทานพรอย่างล้นเหลือเลยนะครับไม่ว่าเจตนารมณ์ใดๆก็ตามสำหรับผู้ที่ฟังบทเทศน์บทธรรมในวันนี้ขอให้ได้รับพระพรพระเมตตาจากพระเจ้าอย่างเปี่ยมล้นทีเดียวนะครับอาเมน